ลูกค้าหลายท่านสงสัยว่า TTC Motor ดูแลและ service รถลูกค้าประเภทและรุ่นไหนได้บ้าง มีจำนวนช่องซ่อมในการดูแลรถลูกค้าเท่าไหร่ วันนี้ผมจะพามาชมครับ ทาง TTC Motor ได้รับการรับรองจากทาง Mercedes-Benz Thailand ให้สามารถดูแลรถของทาง Mercedes ได้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz Mercedes-AMG Mercedes-Maybach รวมถึงแวนและ Sprinter ด้วย ทุกช่องผ่านมาตรฐานของ Mercedes-Benz สามารถดูแลรถได้มากถึง เจ็ดสิบ คันต่อวัน และต่อมา Mercedes-Maybach จะมีจำนวน สอง ช่องจอดพร้อมด้วยช่างเฉพาะทางที่ผ่านการอบรม เพื่อดูแลในส่วนนี้เป็นพิเศษ สำหรับรถกลุ่มซุปเปอร์คาร์เราก็มีพื้นที่ดูแลโดยเฉพาะอีกหนึ่งช่อง เพราะแท่นนี้จะมีความหนาของจุดยกรถที่เล็กเป็นพิเศษ เพื่อใช้สำหรับสอดเข้าใต้ท้องรถที่สูงจากพื้นเพียง สิบเอ็ด เซน ไม่ว่าจะเป็น Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที หรือ Black Series ก็สามารถเข้า service ได้ และสุดท้ายสำหรับรถที่มีขนาดใหญ่อย่าง Sprinter เราก็มีช่องซ่อมที่มีขนาดใหญ่พิเศษ ขนาด ห้าคูณสิบ เมตร จากปกติ สี่คูณเจ็ด เมตร และรองรับน้ำหนักได้สูงสุด เก้า ตัน จากปกติ สี่จุดห้า ตัน เพื่อ service โดยเฉพาะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อการดูแลรถ Mercedes-Benz ทุกรุ่นของลูกค้าทุกท่านให้ดีที่สุด อย่างที่ TTC Motor ได้ทำมาตลอด สี่สิบสอง ปีครับ
TTC Motor